ที่หนึ่งประเภท ขอครับ
มาชมคู่ชิงที่ 3 ประเภท 55 ฝีพายครับ ระหว่างเรือเทพอมรินทร์วารี กับเรือสอนพญา ณสนามอบต.หนองกินเพลอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ชมครับ ผลการแข่งขันเรือเทพอมรินทร์วารีเป็นฝ่ายชนะนะครับ